สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ นางค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงยีนรวมแบบนะลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคานะคะลูกค้าจ๋าราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะจำนวนชิ้นร้อยตัวบวกลบนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการ แปดสิบห้า บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะ ลูกค้าท่านไหนที่ขายยีนค่ะลูกค้าจ๋าชอบเป็นเนื้อผ้ายีนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋ายิ่งเก่ายิ่งเก่ามาทางนี้นะคะลูกค้าจ๋าราคาคุ้มมากร้อยตัวบวกลบ ต้นทุนต่อชิ้นขออนุญาตประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าแปดสิบห้า บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงยีนรวมแบรนด์ค่ะลูกค้าจ๋าแปดสิบห้า บาทต่อตัวนะคะ ลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลย ลูกค้าขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้ ลูกค้าจ๋าขายสองร้อยห้าสิบก็ได้ ลูกค้าจ๋าคัดแยกออกมาค่ะ สามารถทำราคาขายได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มๆเยอะๆค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มๆเยอะๆสุดคุ้มกันไปเลยสำหรับหมวดนี้ลูกค้าจ๋าอย่ารอช้านะเรื่องทรงขานะคะลูกค้าจ๋าน่าจะมีคะหมักนะคะเป็นกระบอกเล็กบ้างกระบอกใหญ่ก็ดีทรงตรงบ้างนะลูกค้าจ๋าทรงขาดงขาเดฟหรือแม้แต่เป็นทรงขาม้าค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องทรงขาขออนุญาตขาหมักนะคะแต่ว่าหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้างนะคะลูกค้าจ๋าห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสีเข้มสีสนิมสียีนฟอกนะคะ ลูกค้าจ๋าหรือนะคะจะเป็นสีน้ำตาลสีดำนะคะ แต่ยังคงเน้นเป็นที่กางเกงยีนเนื้อยีนนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าประมาณแบบนี้ก็มีมานะคะเรื่องสีก็เหมือนที่แจ้งมีตั้งแต่สียีนเข้มสียีนฟอกสียีนสนิม
ค่ะ ค่ะ
เรื่องทรงขาก็มีค่ะเรื่องแบรนด์ก็ค่ะนะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของลีค่ะอ่าตัวนี้เป็นงานลีลูกค้าจ๋ายิ่งเก่ายิ่งเก่านะแต่ว่าไม่ได้การันตีเรื่องแบรนด์แท้ไม่แท้นะคะขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นด้วยอ่ะตัวนี้เป็นงานของลีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะตัวนี้โปโลค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ใครที่ตามหากางเกงยีนนะคะ แนะนำเป็นงานตัวนี้ได้ ลูกค้าจ๋า แปดพันห้าร้อย บาทนะคะร้อยตัวบวกลบนะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณการ แปดสิบห้า บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวเมื่อสักครู่นี้เป็นงานของโอนาวีไปแล้วนะลูกค้าจ๋าอ่ะลีมีมาโอนาวีมีมาอลิโซนามีมาแล้วก็ของนางเจออะไรนะคะ
ค่ะ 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 โปโลค่ะ
อ่าโปโรก็มีมา
แล้วก็แบรนด์เอ่อ
คนดีดกีตาร์
อะไรนะคะ ไอ เขาเรียกอะไรนะ
อ่าคนดีดกีตาร์
เหมือนตาเด็กสมบูรณ์
ตลอดเลยอ่ะสีเข้มๆประมาณแบบนี้อาจจะมีคำมานะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่องสีเข้มไม่เข้มนะแล้วแต่ขาลูกค้าจะชอบนะลูกค้าจ๋าคือเราสามารถคะมาอยู่ในนี้หมดเลยนะคะเรื่องไซส์นะลูกค้าจ๋าขอสตาร์ทแต่ไซส์
<laughs> ค่ะ ค่ะ จ้า
M นะ
ค่ะ
ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล บ้านเราเพราะตัวนี้เป็นงานเมกาแต่ว่าไม่ได้ใหญ่เวอร์นะลูกค้าจ๋าไซส์ของพอดีพองามอะไปแบรนด์ต่อไปค่ะแบรนด์จะเยอะๆนิดนึงตัวนี้เป็นของบันนาน่าค่ะลูกค้าจ๋าริมแดงเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
ยูนิโคริมแดง
ของยูนิวกับพี่เซนจะคล้องไป
เออ Uniqlo ริมแดงตัวนี้เป็นของอ่าบานาน่านะลูกค้าจ๋าบานาน่าแต่ว่าตัวนี้เป็นของ
ค่ะ
Uniqlo แล้วก็เป็นของริมแดงด้วยนะคะ
เอาเก็บไปคืน
เอาไปซะ
เอาไป
เอาไปซะ
อ่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะเพียวก็บอกไปแล้ว
ค่ะเอาตัวต่อไปค่ะเป็นของ
ค่ะ
American Eagle ค่ะ
ปา ด
ลูกค้าจ๋า American Eagle ค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์จะเยอะๆนิดนึง
ค่ะ
บานาน่า
จ้า
ลี American Eagle นะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นของ
ค่ะ ค่ะ Uniqlo แล้วก็โปโล
Uniqlo แล้วก็โปโล
ซาร่า
อาริโซนา
ค่ะ
แล้วก็อะไรอีกนะคะ
อ่า
โอนาวี
อ่า
นะคะลูกค้าจ๋าแบรนด์เยอะอยู่นะ
แบรนด์เยอะมากนะคะแบรนด์หลากหลายเลยนะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าอ่ะแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าแปดสิบห้าบาทเท่านั้นต่อตัวนะคะลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเรื่องจำนวนชิ้นลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการร้อยตัวบวกลบนะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอาจจะเก้าสิบเก้าตัวก็ได้หรือนะคะอาจจะร้อยหนึ่งตัวก็ได้แต่ทางนี้ทางนั้นค่ะลูกค้าจ๋าจากสอบถามจากลูกค้ามานะลูกค้าจ๋าร้อยตัวบวกลบนะลูกค้าจ๋าร้อยตัวบวกลบนะคะ
ใช่แล้วค่ะอุ๊ยเกตก็มาค่ะเกตก็มาค่ะลูกค้าจ๋าแป๊ดลูกค้าจ๋าแปดสิบห้าบาทนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าสนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะได้ตามรีวิวนี้เลยค่ะชอบกระสอบนี้ เอฟ ได้ค่ะลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะสีเข้มสีสนิมสียีนฟอกนะคะลูกค้าจ๋ายีนสีดำสีน้ำตาลสีขาวคือมีคละมาเลยนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าค่ะเขากันมานะคะลูกค้าจ๋าสนใจนะลูกค้าจ๋าสามารถซื้อสามกระสอบนะคะลูกค้าจ๋าเพื่อจะได้ส่วนลด
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพัน บาทแล้วก็ได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราด้วย
ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าขายอยู่แล้วเล่นอยู่แล้วแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าซื้อสิบกระสอบนะคะเพื่อจะได้ส่วนลดทุกลูกนะลูกค้าจ๋าลดต้นทุนของลูกค้าก็จะลดลงไปอีกต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าราคา
ค่ะ
แปดพันห้าร้อย บาทเน้นที่จำนวนชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าร้อยตัวบวกลบนะตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าคือคุ้มมาก
ค่ะ
แบรนด์ก็ถือว่าหลากหลายมาเลยนะลูกค้าจ๋าแบรนด์ที่เจออีกสักครั้งค่ะ
Uniqlo ค่ะ
แบรนด์จ้า
เกตค่ะ
แบรนด์จ้า
โปโลค่ะ
แบรนด์จ้า
โอนาวีค่ะ
แบรนด์จ้า
ซาร่าค่ะ
แบรนด์จ้า
อ่า
American Eagle แบรนด์จ้า
ค่ะ อะไรอีกเนาะ
ลีจ้าแบรนด์จ้า
ค่ะเป็นคายจ้า
แบรนด์จ้า
อ่ะตัวนี้ค่ะเป็นใครค่ะ
แบรนด์เยอะมาก แบรนด์เยอะมากลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีกันอีกรอบนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะลูกค้าจ๋ากดติดตามเพจของบัคด้วยนะคะลูกค้าจ๋าสินค้าของบัคหลากหลายรายการมากนะคะสนใจหมวดไหนพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเมื่อวานลงสองตู้จู่ๆกันไปเลยขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามารับสินค้าหน้างาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะสำหรับลูกค้าที่ให้กระจายสินค้านะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้นะลูกค้าจ๋ากระจายสินค้าออกให้เป็นวันแรกนะคะลูกค้าจ๋าเพราะเมื่อวานนี้เราลงสองตู้ขนส่งไม่ได้ขนส่งนะคะไม่มีกระจายขนส่งนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่ะยั่วๆกันไปเลยยั่วๆกันไปเลยค่ะลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลย
ค่ะ
สายลุ้นค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สายลุ้นก็ไม่ยากนะคะลูกค้าจ๋ารับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าเอาไปลุ้นเองเอาไปเปิดเองก็ได้แต่ถ้าชอบกระสอบนี้สไตล์โดนใจแบบนี้นะลูกค้าจ๋าอยากได้แบบนี้เลยก็ไม่ยากค่ะลูกค้าจ๋าก็สามารถเสียบกระสอบนี้ได้เหมือนกันนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆค่ะสำหรับกางเกงยีนค่ะลูกค้าจ๋าผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงก็สามารถใส่ด้วยกันได้นะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าอยู่ในนี้เขามีทั้งแบบว่าคละไซส์มาให้เลยนะคะลูกค้าจ๋าแต่ไม่ได้ระบุนะว่าจะเป็นอ่ะเอวสามสองกี่ตัวสามสี่กี่ตัวนะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้คละไซส์มาให้เลยนะค่ะ
ใช ค่ะเขากันมานะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูเรื่องไซส์อีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์เรื่องของสีคือแล้วแต่ลูกด้วยนะลูกค้าจ๋าแล้วแต่กระสอบด้วยนะคะลูกค้าจ๋าคุ้มๆกันเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋า แปดพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋า แปดสิบห้า บาทต่อตัวนะคะลูกค้าจ๋าแบรนด์ยี่ห้อมีค้ามาตัวนี้โอนาวีจ้า
อ่าสุดคุ้มเลยนะคะลูกค้าจ๋ายั่วๆกันไปเลยนะคะคุ้มมากอ่ะบอกได้อย่างเดียวคือคุ้มเลยไม่ได้ขายหมวดนี้ไม่ได้เล่นหมวดนี้ลูกค้าจ๋าสามารถเช็คราคาเช็คสต็อกเป็นหมวดอื่นได้นะลูกค้าจ๋าเพราะว่าสินค้าของทางบริษัทบัคของเราเมื่อวานนี้ลงสองตู้จู่ๆกันไปเลยนะลูกค้าจ๋าสนใจหมวดไหนนะคะพูดคุยสอบถามเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ คุ้มค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะอังคอเวอร์ต่อค่ะลูกค้าจ๋าป๊าดแบรนด์ไม่พักจริงๆลูกค้าจ๋าแบรนด์ไม่พักเลยนะคะใครที่ชอบงานแบรนด์ประมาณนี้นะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นกระสอบนี้ได้เลยหรือนะคะลูกค้าจ๋าสายลุ้นนะคะเราก็มีเป็นกระสอบใหม่ค่ะลูกค้าจ๋าซื้อครบยอด สองหมื่น บาทนะคะได้ส่วนลด หนึ่งพัน พร้อมเป็นสมาชิกกับทางบัคเลยนะค่ะ
ใช ค่ะคุ้มมากสิทธิของสมาชิกกับบริษัทบ้าของเราค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแล้วเป็นเลยนะไม่มีวันหมดอายุนะลูกค้าจ๋าเป็นได้ตลอดเลยนะคะแล้วก็สามารถซื้อโปรโมชั่นโปรราคาพิเศษแต่ละเดือนได้ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าบางเดือนลูกค้าจ๋าจะผลัดเปลี่ยนกันไปนะลูกค้าจ๋าแล้วก็ส่วนมากที่โปรจะเป็นเกรด
ค่ะ
A ด้วย
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าหมวดที่เล่นสามารถซื้อสต็อกไว้ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าบางเดือนลูกค้าแบบว่าโอ้คนละสิบลูกคนละยี่สิบลูกนะแล้วแต่หมวดแล้วแต่ประเภทผ้าแต่อยากแนะนำลูกค้านิดนึงสำหรับลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนนะคะที่แบบว่าอยากซื้อในโปรโมชั่นหรือว่าเป็นหมวดโปรโมชั่นเราอยากให้ซื้อตั้งแต่ต้นเดือน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าไม่ใช่ว่า เป็นโปรโมชั่นของเดือนสมมุติว่าเป็นมกรารอซื้อสิ้นเดือนนี้ก็ได้ไม่ใช่นะลูกค้าจ๋าเพราะว่าโปรของเรานะลูกค้าจ๋าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลยนะลูกค้าจ๋าเป็นโปรของเดือนมกราก็จริงนะคะลูกค้าจ๋าบางรายการหมดตั้งแต่ตอนที่โปรออกมาแล้วก็มีนะคะลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้นนะลูกค้าจ๋าถ้าเห็นรายการโปรนะคะขายอยู่แล้วนะคะแนะนำลูกค้าซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าต้องมีติดร้านยิ่งเป็นโปรโมชั่นนะคะบางหมวดบางรายการลดไปตั้งประมาณ
ค่ะ
สองถึงสามพัน บาทเลยนะคะสามารถไปต่อยอดได้นะคะเพราะว่าบริษัทบัคของเราใจดีคืนกำไรให้ลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะคะลูกค้าจะเอาไปขายดีๆแล้วกลับมาซื้อใหม่อ่ะตัวนี้เป็นของรีวายนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าอันนี้เขาโดนแบบว่าเมจิกขีดแบบว่ารีวายออกนิดนึงนะลูกค้าจ๋าเป็นกระดุมแทนแล้วกันตัวนี้เป็นของรีวาย
ค่ะ ค่ะ ปา
นะลูกค้าจ๋ารีวายมีลีมาบานาน่ามา American Eagle มาอาริโซนามานะลูกค้าจ๋าแล้วก็จะเป็นของอ่า Uniqlo นะเป็นของ Zara เป็นของบานาน่าเป็นของโปโลนะคะหรือว่าเป็นของ Forever ยี่สิบเอ็ด นะลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นของอะไรคะ
เกรฟค่ะ
เกร ดนะลูกค้าจ๋าแบรนด์เยอะมา
หลากหลายมากแบรนด์หลากหลายมากค่ะ
ก ที่เราไล่มาบางตัวเราอาจจะแบบว่าลืมไปแล้วก็ได้ค่ะนางค่ะไล่ไม่หมดนะคะอ่ะอันนี้เราก็ประมาณการนะคะส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นกางเกงยีนขายาวผู้ชายนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน อ่า ยู เอส เอ Lot ไอ ที นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา แปดพันห้าร้อย บาทค่ะจำนวนชิ้นร้อยตัวบวกลบนะคะตกต้นทุนต่อชิ้นขออนุญาตประมาณค่ะแปดสิบห้าบาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้าหาบัคได้นะคะ ช่องทางในการติดต่อนะคะมี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะแล้วก็ช่องทาง Youtube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ